สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง b แอนด์ เอ็ม Channel กันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมจะมาอัดจารบี ให้กับหินเจียนะครับ อ่าเพื่อนๆหลายคนงงทำไมนะครับหินเจียต้องอาอาจจะอัดจารบีด้วยหรือ อ่า เพราะว่าเครื่องตัดหญ้าอะไรก็ต้องอัดจารบีนะครับเครื่องมือหลายๆอย่างก็ต้องอัดจารบีหินเจียก็ต้องอัดนะครับ ต้องทาจารบีด้วยนะครับทาตรงไหนนะครับเดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับ อ่าจะต้องถอดน็อต สี่ตัวตรงนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ตรงนี้นะครับ นะครับมาถอดกันเลยนะครับ ถอดน็อตแล้วนะครับก็เปิดขึ้นมาได้เลยนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับ เห็นไหมครับ จารบีแห้งเลยนะครับเพื่อนๆ เวลาเราใช้งานไปนะครับบางทีนะครับเฟืองสึกได้นะครับเพื่อนๆอาจจะมีเสียงแปลกๆดังมานะครับ นี่ครับ หลายคนนะครับไม่ค่อย อสนใจใส่ใจตรงนี้นะครับ นี่ครับต้องอัดจารบีด้วยนะครับเพราะว่ามันมีเฟืองนะครับอันนี้ก็เป็นจารบีเก่านะครับ แห้งหมดแล้วนะครับเพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับ อันตรายนะครับ ถ้าไม่ใส่นะครับพังเอาได้นะครับ อของผมหินเจียก็ยี่ห้อถูกๆนะครับแต่ถ้าเราใส่ใจดูแลดีๆนะครับก็ใช้งานได้นานนะครับเพื่อนๆเดี๋ยว นำจารบีนะครับใส่ลงไปในนี้เลยนะครับ นี่ครับใส่ประมาณนี้พอนะครับเพื่อนๆใส่ประมาณขอบตรงบ่านี้พอนะครับนี่ครับตรงบ่านะครับจะมีบ่าอยู่นะครับเอาแค่เสมอบ่าก็พอนะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ แค่นี้ครับที่เหลือก็ประกอบกับเลยนะครับ ฝั่งนี้ไม่ต้องทานะครับฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวเขาก็จะหมุนนะครับเขาก็จะ ติดวนไปในนี้เองนะครับเวลาเราใช้งานนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆจะทาก็ได้นะครับตัวนี้นะครับ ถ้าทาก็จะดีนะครับแต่ไม่ต้องเยอะนะครับ เดี๋ยวจะทาอีกสักนิดนึงก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากนิ้วสกปรกนะครับก็หาอะไรมาปาดมาป้ายนะครับ อ่านี่ครับเพื่อนๆใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดูนะครับ โอเคครับเพื่อนๆใช้งานได้นะครับ ผมรู้สึกว่าอ่าเสียงมันเบาลงจากเดิมนิดนึงนะครับ อ่าเสียงนิ่มขึ้นนะครับอ่าเสียงนิ่มขึ้น แล้วก็ตัวนี้นะครับมันก็ส่งผลดีนะครับ มันจะไม่เกิดความร้อนเยอะนะครับ เพราะว่าจารบีนะครับ นอกจากมีหน้าที่ที่จะหล่อลื่นนะครับ ปกป้องชิ้นส่วนที่เป็นเฟืองแล้วนะครับ ก็ยังลดความร้อนที่เกิดกับ ฟันเฟืองที่เกิดกับการเสียดสีได้นะครับ ก็จะช่วยลดความร้อนตรงนั้นไปนะครับ เพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็นำไปทำตามกันได้นะครับ ก็เป็นแนวทางให้กับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ที่รับชมคลิปนะครับ ก็ เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ